กินไหมจ๊ะ
กินอะไรจ๊ะ
กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะ
วัฟ วัฟเฟิล
กินไหมจ๊ะ
พูดว่าอะไร
กินไหมจ๊ะ
กินอะไรคะ
กินหมดไทยแล้ว
ฮะ
กินหมดไทยแล้ว ไม่ซื้อมาจากไหนอะ
ซื้อมาจากเพื่อน ให้กล้องดูที่คืออะไร
ทำไมมันเป็นข้าวโพดอ่ะ
ใช่ มันมีไส้ข้าวโพด
หนูไม่ชอบอ่ะ
แล้วหนูชอบอะไร
ชอบขนมปังนี้
อ่ะหนูก็แกะกินขนมปัง
อ่ะ
ชนกัน ชนกันกับยาย เอา
กัดเลยเห็ดเละเบิดแล้ว
มุนเอาเนาะกัดกลมๆเลย
อย่าทำหกนะคันนี้มันจะโดนโซฟานะ อืม รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
ขนมขนมอะไรนะ
เออ
วาฟเฟิล
ไม่ใช่หรอก
บอกก็บ่เชื่อ
อันนี้คือ
วาฟเฟิล
คือมะเขือคือคือเค้ก
บอกไปทัวไหนเชิญมากินด้วยดิ
ไปออกไปจะกินทั้งหมดแล้ว
เว้าดีๆแหน่
อืม
มันยายบูเฮ็ดหยัง?